สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียกใช้คีย์บอร์ด ของตัว Windows 11 นะครับ การเรียกใช้คีย์บอร์ดนะครับมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามีเหตุฉุกเฉินที่แป้นพิมพ์เราพังนะครับ หรือแป้นพิมพ์เราไม่สามารถที่จะใช้ได้ในขณะนั้นนะครับ เราสามารถเรียกคีย์บอร์ดขึ้นมาใช้ได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้คีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วนะครับ โดยคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เราสามารถ ย่อขยายได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้า Google นะครับ ปึ๊บแล้วก็พิมพ์เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์นะครับ ผมจะพิมพ์ว่า adpok แล้วกันนะครับ นี่ครับแล้วก็จิ้มได้เลยนะครับ กด enter นะครับ ปึ๊บ ทีนี้เราจะสามารถ search ได้ เหมือนกับว่าเรามีคีย์บอร์ดให้จิ้มบนหน้าจอนะครับ เอาไว้ใช้ในวันที่เรานะครับคีย์บอร์ดพังหรือว่ามีปัญหาณขณะนั้นและก็ด่วนจริงๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนตัวเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมให้เพื่อนมากดที่ตัว Windows นะครับ กดค้างไว้นะครับ โดยการกดคลิกค้างไว้มันจะเหมือนกับเรา กดปุ่มบนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วกด Space Bar ครับ ปึ๊บ นี่นะครับเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้แล้วนะครับ โดยเจ้าคีย์ลัด Windows Space Bar นะครับ เป็นคีย์ลัดที่ สามารถเปลี่ยนภาษาของแป้นพิมพ์เราได้นะครับ เราพิมพ์สมมติผมจะพิมพ์ว่า Facebook นะครับ แล้วก็ Search ได้นะครับสำหรับถ้าเกิดว่าเราต้องการตั้งค่าเจ้าคีย์บอร์ดนะครับ เราสามารถเข้าไปที่ตัว Windows นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนนะ เข้า Windows นี้นะครับ ไปที่ Setting ครับ Accessibility นะครับ แล้วก็มาที่คีย์บอร์ดครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่า คีย์บอร์ดของเราทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ โดยการเรียกคีย์บอร์ดขึ้นมาใช้งานนะครับ ให้เรากด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วกด Windows นะครับ แล้วก็กดตัว O ครับ เรียบร้อยนะครับ คีย์บอร์ดก็จะ ขึ้นมาแล้วนะครับผมถ้าเรากด Ctrl Windows O อีกรอบหนึ่งมันก็จะปิดนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ ตั้งค่านะครับ เราสามารถมาตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำวิธีการใช้คีย์บอร์ด ในวันที่เราต้องการจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ คีย์บอร์ดของเรามีปัญหาอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้แบบนี้ได้เพื่อความสะดวกสบายและรวดเร็วนะครับ เพื่อแก้ปัญหาในตอนนั้นได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อแบ่งปันไอเดียด้านล่าง ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ